กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมคุณภูผาฮะในช่วงของอากาศที่จะมีการแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งหลังจากปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ปลายหนาวต้นร้อนที่เราเกิดขึ้นเรามีหลายๆส่วนครับเรื่องสภาพอากาศที่เกิดขึ้นและสภาพสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายและเราก็ต้องเท่าทันกับเรื่องของโลกนี้
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาเตือนแล้วนะครับว่าจะมีร่องฤดูฝนหรือว่าพายุฤดูร้อนพาดผ่านมาในส่วนหลายพื้นที่ด้วยกันครับจะเป็นที่ไหนมาเช็คพร้อมกันครับ ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์ครับเอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้พูดถึงสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ว่าเกิดจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลให้ช่วงนี้นะครับเกิดพายุฤดูร้อนมีลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยในห้วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นี้นะครับก็คือก่อนที่จะมวลอากาศเย็นจะพาดผ่านเข้ามาอีกในห้วงวันที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบ นี้ส่งผลอย่างไรครับก็ให้เกิดฤดูร้อนพายุฤดูร้อนอีกครั้งนะครับโดยจะส่งผลกระทบกับทุกภาคของประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่ความรุนแรงอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่หรือว่าหย่อมความกดอากาศที่พาดผ่านไปนั่นแหละครับทางนี้ต้องหากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ถ้าไม่แน่ใจเลยไม่เปิดโซเชียลก็โทรไปก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน
ครับ
หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือศูนย์อุตุนิยมวิทยาที่กระจายกันไปทั้งภาค ห้า แห่งครับ
ใช่แล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอพี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าให้ตระหนักว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆปี แต่ปีนี้ร้อนกว่าปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่าอยู่กลางแดดนานเกินไปครับ เสี่ยงเกิดอาการฮีทสโตรกได้นะครับ